เฮ้ยโยทดสอบทดสอบ ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ จะไม่มีการตัดจังหวะแบบชุบชับ หรือว่าใส่เสียงเพลงนะครับเป็น background ไปอะไรอย่างนี้นะครับไม่มีนะครับ เพราะว่าประเด็นที่ผมจะพูดในคลิปนี้นะครับ มันก็ค่อนข้างซีเรียสอยู่นิดนึงนะครับผมหรือไม่นิดวะก็แล้วแต่ว่าผมจะคิดออกนะครับ คือผมเนี่ยสามารถพูดแบบไม่มีสคริปต์ได้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ เวลาทำคลิปรีวิวก็ทำอย่างนี้มาตลอดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการที่ผมจะมาพูดประเด็นนี้นะครับ ผมสามารถที่จะพูดได้แบบไม่ต้องมีโน้ตหรืออะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าสมองตอนนี้มันแล่นอยู่เลยนะครับ อ้าวโอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ กับประเด็นนี้ที่ผมจะพูด ก็คือประเด็นเกี่ยวกับการ์ตูน 18 บวกในบ้านเรานะครับ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับผมเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ก็คือถ้าย้อนเวลากลับไปเนี่ยครับประมาณ 4 นาทีก่อนนะครับ มันยังอยู่ที่เวลา 23นาฬิกา56 นาทีนะครับ ก่อนที่ผมจะอัดเรื่องนี้นะครับ ก่อนที่ผมจะอัดคลิปนี้เนี่ย ก็คือมันยังเป็นวันที่ 17 อยู่เลย ซึ่งวันที่ 17 นะครับ มันเป็นวันที่ทางสำนักพิมพ์ดังโงะมังงะนะครับ เปิด pre-order การ์ตูนเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Rosengarten Saga นะครับผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะครับ แต่ว่านั่นแหละนะครับ มันเป็นการ์ตูนติดเรท 20 บวกครับ แล้วมันจำกัดคนซื้อนะครับผม ซึ่งต้องเป็นคนที่อายุ 20 ปีขึ้นไปเท่านั้น ถึงจะสามารถซื้อการ์ตูนเรื่องนี้ได้ แล้วการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นการ์ตูนติดเรทอย่างนั้นในราคาเพียงแค่ 155 บาท ซึ่งถ้าเทียบกับอย่างค่าย First Page Pro นะครับที่ราคาเขาไปที่ประมาณ 180 บาทเนี่ยอันนั้นก็มันเป็นเรื่องของคุณภาพกระดาษหรือว่าเรื่องของเนื้อหาด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอยู่ที่รูปแบบของสำนักพิมพ์ก็แล้วกันนะครับ อันนี้จะไม่พูดถึง ก็นั่นแหละครับผมเอาเป็นว่าทางดังโงะมังงะเนี่ยเขาก็กำหนดราคามาแบบนั้น เรทจึงได้มาแบบนั้นนะครับ เพราะว่าจากที่ผมไปส่องดูเรื่องนั้นนะครับ ในแบบไฟล์ RAW มา ก็ปรากฏว่าเรื่องนั้นเนี่ยมันก็สุดจัดอยู่เหมือนกัน โอเค ถึงแม้ว่าภาพรวมเนี่ยมันจะเป็นการ์ตูนเพี้ยนๆเรื่องหนึ่งนะ แต่ว่ามันมีฉากที่ดูรุนแรงไปในทางเรื่องของเพศซะเยอะนะครับผมแทบจะ100%เลยนะครับ หรือว่า100%ก็ได้นะครับ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับ มันจะเป็นแนวนั้น ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันฮือฮาตั้งแต่ตอนที่ทาง First Page Pro ประกาศ LC แล้วครับ แล้วก็มีคนรอซื้ออยู่มากมายนะครับ แต่พอมาช่วงใกล้วันพรีเนี่ยทาง First Page โอ้ไม่ใช่ <laughs> ขออภัยขออภัยพอดีว่าหนังสือ First Page Pro เฮ้ยลิ้นพันอีกแล้วพอดีว่าทางหนังสือFirst Page Pro เนี่ยอยู่ตรงหน้าผมเนี่ยผมก็เลยแบบสับสนนะครับ <laughs> ก็คือทางดังโงมังงะเนี่ยก่อนหน้านั้นน่ะก่อนหน้านั้นประมาณสักวันสองวันนี่แหละมั้งเขาก็บอกว่าทางดังโงเนี่ยเขาก็จำกัดคนซื้อนะต้องเป็นคนที่อายุ10ปีขึ้นไป เพราะว่ามันตามเรทนะครับเขาก็เลยใช้วิธีการแบบนั้นในการ คัดคนซื้อหนังสือของค่ายเขานะครับก็คือเรื่องนั้นแหละนะครับผม ซึ่ง ตั้งแต่ทางดังโงมังงะประกาศวิธีแบบนั้นออกมาเนี่ย ก็ เป็นที่พูดถึงอยู่พอสมควรเลยนะโดยเฉพาะในกลุ่มหนังสือที่ผมอยู่เนี่ยเขาก็พูดถึงประเด็นนี้กันก็ค่อนข้างเยอะนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการคัดคนซื้อ บางคนเนี่ย อายุยังไม่ถึง20ปีเลยบางคนยังอยู่ม.ปลายเลยเขาแยกแยะเรื่องเพศเรื่องอะไรออกนะครับแต่ไม่มีสิทธิ์อ่านการ์ตูนแบบนั้นนะครับมันก็เป็นอะไรที่เขารู้สึกว่าเขาน่าเสียดาย มันก็เลยเกิดปรากฏการณ์อันหนึ่งขึ้นมาครับที่เขาเรียกว่ารับหิ้วครับผม เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่แบบว่าปกติไปแล้วนะครับสำหรับคนที่จะซื้อหนังสือการ์ตูนนะครับเพราะว่าในกลุ่มหนังสือเนี่ยก็มีคนรับฝากหิ้ว อยู่ ถ้าเป็นเดี๋ยวนี้ไม่น่าบ่อยแล้วนะถ้าเป็นเมื่อก่อนบ่อยอยู่เดี๋ยวนี้ไม่น่าบ่อยเพราะว่าโควิดนั่นแหละครับ ก็คงเป็นคนที่แบบว่ามีร้านที่แบบว่า เดินไปมาสะดวกนะครับแล้วก็ปลอดภัยอะไรอย่างนี้เขาก็เลยรับหิ้วนะครับก็นั่นแหละนะครับ มันเลยเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นแต่ว่า ในกรณีนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นการรับหิ้วแบบว่าไปซื้อที่ร้านหนังสือนะครับมันเป็นการรับหิ้วแบบ ฝากซื้อฝากซื้อนะครับโดยคนที่รับฝากเนี่ยก็จะเป็นคนที่อายุ20ปีขึ้นไปนะครับ ซึ่ง ในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับคน แบบนั้นเนี่ย หลังจากที่เขาปรากฏตัวออกมาเขาก็เป็นเหมือนดั่งผู้ที่มอบความหวังให้กับหลายๆคนที่อายุยังไม่ถึงนะครับและก็อยากอ่านการ์ตูนเรื่องนี้อยากสนับสนุนนะครับอะไรแบบนี้นะครับแต่หลายๆร้านนะครับที่ผมไปดูตามเพจเนี่ยเขาก็ ค่อนข้างที่จะให้ความร่วมมือกับทางสำนักพิมพ์อยู่ เยอะเลยนะคือขนาดบางร้านที่ผมคิดว่าเขาน่าจะอลุ่มอล่วยแหละนะครับแต่ปรากฏว่าเขาก็ไม่อลุ่มอล่วยนะเขาก็ คุณต้อง20ปีขึ้นไปเท่านั้นนะคุณถึงจะซื้อได้นะครับมันก็เลยแบบ แสดงว่าทางนางโง่เขาเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้นะครับ แต่ผมคิดว่านั่นก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับสำหรับดังโงมังงะเพราะว่า เขาเพิ่งเปิดมาได้ไม่นานนะครับเขาเปิดในปีนี้เขามีการ์ตูนออกมา2เรื่องแล้วนะครับผมแล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่3นะครับก็คือเรื่อง Rosengarten Saga นะครับที่จะขายเป็นเรื่องต่อไปแต่มันดันเป็นประเด็นที่ว่าการ์ตูนมันขายได้เฉพาะคนที่อายุ20ปีขึ้นไปนะครับ เป็นเรื่องที่แบบว่า ก็ หลายๆคนเนี่ยก็แบบว่าที่อายุยังไม่ถึงนะก็พยายามเสาะหาวิธีเสาะหาทุกวิถีทางนะครับในการที่จะเอา ในการที่จะซื้อการ์ตูนเรื่องนั้นเนี่ยมาอ่านให้ได้นะครับ คือในเรื่องของการแยกแยะเนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงรู้อยู่แล้วแหละเพราะว่า ยุคนี้เนี่ยอินเทอร์เน็ตมีนะครับผมการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารต่างๆมันสามารถทำได้ รวดเร็วนะครับแล้วก็สะดวกสบายนะครับดังนั้นเนี่ยการที่ การที่แบบว่าคุณแบบอยากจะสนับสนุนของถูกลิขสิทธิ์ ที่เป็นการ์ตูนแนวอย่างนี้แต่อายุคุณยังไม่ถึงเนี่ยมันก็เลยแบบว่าเป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะมันก็เลยแบบเหมือนกับถูกจำกัดนะครับผมเพียงเพราะสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ณตอนนี้นะครับก็เลยแบบว่าไปฝากความหวังไว้กับพวกที่แบบว่าเขารับอะไรงี้ไปนะครับ แต่ประเด็นจริงๆที่ผมอยากจะพูดในคลิปนี้มันก็ไม่ใช่อะไรแบบนั้นหรอกครับแต่ว่าจะมายกพูดในช่วงท้ายทีหนึ่งนะครับ มาที่ประเด็นต่อไปกันเลยครับประเด็นเกี่ยวกับที่ผมเกี่ยวกับคลิปนี้ที่ผมอยากจะพูดก็คือเรื่องของBlack Hole Second นะครับ ใช้ <laughs> ตั้งชื่อแบบเท่ๆอย่างนี้เลยครับ Black Hole Second หลุมดำรอบที่2นะครับ ก็เอาจริงแล้วเนี่ย จากเหตุการณ์ในครั้งนี้มันมีหลายๆคนเนี่ยกังวลมากว่าเฮ้ยถ้ามันยังเป็นแบบนี้อยู่เนี่ย แล้วแบบว่ามีคนแบบแอบไปซื้อแอบอ่านหรือแบบว่าหาทุกช่องทางในการได้มันมาเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ไหมนะครับ ซึ่งเอาตรงแล้วนะ เอาแค่ตอนนี้เลย DangoManga หรือแม้แต่ร้านค้าอื่นเนี่ย ก็ยังไม่สามารถควบคุมได้นะครับ คือความเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าแบบช่องทางหรือว่าการติดต่อคอนแทคระหว่างบุคคลหนึ่งกับบุคคลหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบว่าตอนนี้คุณทำเป็นเรื่องปกติไปแล้วดังนั้นในการที่คุณจะซื้อการ์ตูนเรื่องนี้มามันเลยไม่ใช่เรื่องยากนะครับ แต่การที่สำนักพิมพ์เขาออกกติกาแบบนั้นก็เพราะว่าเขาทำตามเรทของเขาเขาแค่ทำในสิ่งที่มันควรจะทำนะครับ แต่ ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือคนที่เขาอยากจะซื้อการ์ตูนเรื่องนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็เป็น เด็กวัยรุ่นนะครับที่ยังอายุไม่ถึง20นะครับแล้วก็เยอะซะด้วยนะครับส่วนคนที่อายุ20ปีขึ้นไปอย่างผมเนี่ยนะครับก็ ซื้อได้สบายๆนะครับแต่ว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ย ก็เมื่อเทียบกับวัยรุ่นเนี่ยอาจจะน้อยก็ได้นะครับผมอาจจะเท่ากันหรือว่าอาจจะน้อยกว่าอะไรอย่างนี้นะครับผมคิดว่างั้นนะ ซึ่ง ถ้าหากว่าคนที่ อุดหนุนการ์ตูนเรื่องนี้มีแต่คนที่อายุ20ปีขึ้นไป การจำกัดเรทอายุเนี่ยนะครับมันส่งผลต่อการขาย อย่างมากนะครับเพราะว่าหนึ่งเลย สำนักพิมพ์เนี่ยจะ เรื่องนี้เนี่ยเขาจะขายไม่ออกเลยนะครับเขาจะขายไม่ได้เลยเพราะว่าเขาจำกัดเรทไงนะครับจำกัดคนซื้อเขาจะขายแบบขายไม่หมดนะครับไม่ใช่ขายไม่ได้นะครับขายไม่หมดนะครับแล้วก็แบบว่าขายได้น้อยนะครับเมื่อเทียบกับความต้องการของลูกค้าที่มันเยอะนะครับผม นั่นแหละก็เลยเป็นที่พูดถึงกันอยู่ทุกวันนี้นะครับว่าเอ้ยฉันควรจะทำไงฉันถึงได้แบบว่า การ์ตูนเรื่องนี้มาอ่านสักทีเนี่ยฉันเองก็ไม่ได้อยากอ่านเถื่อนนะแต่ว่าของถูกลิขสิทธิ์มาแล้วฉันเองก็อยากอุดหนุนแต่มันไม่ให้ฉันซื้อนี่สินะครับก็เป็นที่พูดถึงประมาณนี้นะครับ แล้วถามว่ามันเกี่ยวกับหลุมดำยังไง ก็คือ หากเขา เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมใช้คำพูดถูกไหมไม่รู้นะ อาจจะมีกลุ่มคนนะครับที่เขาแบบว่ามองเรื่องนี้ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมนะครับ ผมพูดแบบไม่เกรงใจเลยก็คือ พวกคนหัวโบราณนั่นแหละครับ ที่เขาก็มักจะมองว่าการ์ตูนติดเรทการ์ตูนโป๊แบบนี้แบบนี้หรือแบบนี้การ์ตูนที่เป็นแต่ความรุนแรงโชว์เรือนร่าง มันจะทำให้สังคมเสื่อมเสียทำให้เด็กแบบ ไปเป็นเครื่องจักรข่มขืนคนอื่นอะไรอย่างนี้นะครับผม คือแบบโยงไปต่างๆนานาโดยที่ไม่มีอะไรมาพิสูจตรงนั้นเลยว่ามันมีกี่เปอร์เซ็นต์มันมีกี่กรณีแล้วโอกาสมันมีมากน้อยแค่ไหนเขาไม่ได้มีอะไรตรงนั้นมายืนยันเลยนะครับคือเขาแบบไปมั่วนะครับซึ่งทุกวันนี้ก็ยังมีคนแบบนั้นอยู่นะครับคนที่แบบว่าหัวคิดแบบใหม่ๆหรือว่าเปิดกว้างมากขึ้นเนี่ยก็ได้แต่ปวดหัวกับสิ่งนี้ว่าโอ้เมื่อไหร่คนแบบนี้มันจะหมดไปสักทีนะครับซึ่งผมเองก็ปวดหัวเหมือนกันนะครับกับอะไรแบบนี้แต่ ทีนี้เนี่ย ถ้าหากว่าทุกคนยังฝืนหรือว่าแอบทำอะไรแบบนั้นอยู่นะครับโอกาสที่จะเกิดหลุมดำรอบ2ถามว่ามีไหมมีแต่มันอาจจะไม่ได้เรียกว่าหลุมดำรอบที่2แล้วก็ได้มันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมใช้คำพูดที่มันอาจจะดูเป็นอนาคตที่หม่นหมองหน่อยก็คือ การล่มสลาย ของการ์ตูนในบ้านเราอะครับผม คือมันดูยิ่งใหญ่นะแต่ไม่ได้ยิ่งใหญ่แบบว่ารู้สึกว่าโอ้ว้าวแต่มันรู้สึกแบบเชี่ย แบบ กูจะไม่ได้อ่านการ์ตูนอีกต่อไปแล้วใช่ไหมนะครับคือมันเป็นภาพที่น่ากลัวมากถ้าเกิดว่าคุณคิดต่อยอดไปอีกนะครับแต่ว่าอันนั้นก็เป็นแค่ความคิดของผมนั่นแหละนะครับซึ่ง ผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเลยนะครับ การที่คนฝากคนซื้อนะครับโดยเฉพาะหลายๆคนนะครับที่ยังอายุไม่ถึง20ฝากคนนู้นคนนี้ไปซื้อแอบซื้ออยู่นะครับผม และถ้าหากว่ามันเป็นประเด็นขึ้นมานะครับโดยเฉพาะ ในยุคสมัยนี้นะครับ social movement เนี่ยมันเคลื่อนไหวแบบ ด้วยมันสามารถเคลื่อนไหวได้เพียงแค่คนกลุ่มหนึ่งนะครับที่อาจจะเริ่มต้นจากคนไม่กี่คนนะครับ ถ้าพูดให้สั้นๆเข้าใจง่ายก็คือปลาตัวเดียวเน่าทั้งข้องครับผมปลาเน่าตัวเดียวเน่าทั้งข้อง นะครับจริงๆมันเป็นแบบนั้นเลย คือบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์ตามมาทีหลังเนี่ยมันจะกระทบแค่ไหนนะครับเกี่ยวกับประเด็นเกี่ยวกับอะไรแบบนี้ ผมว่า ก็คงไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นหรอกครับ แต่ วิธีการแก้ไขปัญหาในจุดนี้เนี่ยเพื่อให้มันเกิดเรื่องที่มันเลวร้ายหรือว่าบานปลายเนี่ย ล่าสุดนะครับผมเองก็เพิ่งไปดูไลฟ์ของ พี่แอดจางนะครับผมในเพจจิวแอนจินนะครับที่ผมก็ชอบไปดูแกบ่อยๆแหละเพราะว่าแกเป็นคนขายหนังสือนะครับขายหนังสือการ์ตูนแล้วในมุมมองคนขายเนี่ยมันก็ได้มุมมองที่มุมมองของคนซื้ออย่างเราเนี่ยมองไม่เห็นนะครับเราก็จะได้มุมมองเหล่านั้นมาซึ่ง ล่าสุดเนี่ยอาจารย์เขาเสนอกิจกรรมดีๆอย่างหนึ่งที่ผมเองก็อยากประชาสัมพันธ์ให้หลายคนรับรู้นะก็คือ กิจกรรมที่ คุณเนี่ยนะครับผมหลายๆคนนะครับที่อายุยังไม่ถึง20ปีนะครับ ให้ไป ซื้อหนังสือการ์ตูนติดเรทมาสักเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วถ่ายรูป นะครับถ่ายรูปคู่กับผู้ปกครองนะครับที่แบบว่า ขออนุญาตแล้วว่าอยากจะอ่านเรื่องนี้อยากจะซื้อเรื่องนี้นะครับแล้วก็ส่งไปให้แบบทางแอดจางนะครับเพื่อที่จะลุ้น ของรางวัลอะไรอย่างนี้นะครับคือผมเองก็จำรายละเอียดไม่ได้หรอกขออภัยนะครับขออภัยแต่ว่าติดตามทางหน้าเพจพวกเขาได้นะครับก็คือมันจะเป็นกิจกรรมลักษณะแบบนั้นแหละซึ่งผมมองว่ามันดีนะ ถามว่ามันดียังไง หนึ่งเลยก็คือเรื่องของการพูดคุยนะครับ การ์ตูนติดเรททุกวันนี้มันมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับมันมีเข้ามาเรื่อยๆในบ้านเรา จนทุกวันนี้เรามองเป็นเรื่องปกติไปแล้วแต่ถามว่ามัน มีโอกาสไหมที่มันจะมีคนแบบว่าจ้องจะทำลายจ้องจะทำแบบว่าทำให้ไอ้แบบนี้มันหมดไปทั้งที่แบบว่าไม่ได้ถามคนซื้ออย่างพวกเราเลยว่าพวกเราอ่านแล้วพวกเราแบบไม่ได้แบบจะทำตามในเรื่องนะพวกเราอ่านเพื่อความบันเทิงเราแยกแยะออกว่าอะไรเป็นอะไรนะครับผมคือมันจะมีคนแบบนั้นแหละจ้องจะทำลายอะไรแบบนี้ของพวกเรานะครับ ซึ่ง แบบนั้นแหละมันไม่ได้เกิดการพูดคุยกันนะครับ ซึ่งกิจกรรมที่ทางแอดจางเนี่ยเขาจัดขึ้นมาก็คือมันจะทำให้เกิดการพูดคุยระหว่าง คนที่เป็นลูกนะครับก็คือเรากับผู้ปกครองนะครับที่เป็นพ่อแม่หรือว่าปู่ย่าตายายนะครับที่เลี้ยงดูเรานะครับซึ่งมันดียังไงมันดีตรงที่ว่ามันเกิดการมันพูดคุยนะครับ พูดคุยแล้วมันเปิดอกเปิดใจคุยกัน นะครับอย่างสมมติตอนนี้ผมอายุ15ปี ผมอายุ15ปี ผมอยากอ่าน Rosengarten Saga มากแต่เขาจำกัด20ปีขึ้นไปแต่ผมเป็นเด็ก15ปีที่แยกแยะออกว่าอะไรเป็นอะไรผมรู้ว่าเรื่องของการมีเพศศึกษาเรื่องของการ เรื่องของเพศศึกษาอะไรเงี้ยการมีเซ็กอะไรเงี้ย ผมแยกแยะออกผมรู้วิธีการป้องกันผมรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับผมศึกษามาอย่างดีอินเทอร์เน็ตมีครูสอนก็ดีอะไรเงี้ยคือเราศึกษาหมดแล้วสิ่งเดียวที่เรายังไม่สามารถทลายไปได้ก็คือเรื่องของ แนวคิดของผู้ปกครองนะครับถ้าผู้ปกครองคนไหนที่ แนวคิดเขาสมัยใหม่นะครับแล้วเขาเปิดรับอะไรแบบเนี้ยผมเชื่อว่าการที่คุณจะอยากให้พ่อแม่คุณอนุญาตให้คุณซื้อการ์ตูนติดเรทสักเรื่องนึงมาอ่านเนี่ยมันไม่น่าจะใช่เรื่องยากแต่ว่า กับคนที่ปิดกั้นเนี่ยสิ บอกเลยว่าโคตรลำบากนะครับ แต่ ปัญหาจะแก้ได้ <laughs> แก้ได้ แก้ได้ ลิ้นพัน ไม่ใช่ลิ้นพันเนี่ยเขาเรียกว่าเสียงไปแล้วนะครับ ตอนนี้บันทึกเสียงตอนเที่ยงคืนโอ้เสียงไปแล้ว ขออภัยขออภัยนั่นแหละครับ ปัญหาจะแก้ได้โดยการพูดคุยกันนะครับ ซึ่งให้เราเนี่ยไปคุยกับผู้ปกครองนะครับ แบบว่าพ่อครับแม่ครับ ผมพร้อมแล้ว คือตอนนี้ผมอายุ15ก็จริง แต่ว่าผมรู้เพศศึกษา ผมรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ผมรู้ถึงความรุนแรง ผมรู้ถึง เนื้อหา ผมจะสามารถแยกออกได้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะครับ พ่อแม่จะอนุญาตไหมอะไรอย่างนี้นะครับ และถ้าเป็น พ่อแม่ที่เป็นสมัยใหม่เนี่ยเขาก็อาจจะยอมรับเราโดยทันทีนะครับ เพราะว่าเรื่องแบบนี้เนี่ย บางคนเนี่ยไม่รู้เลยนะว่าพ่อแม่เขาอาจจะ คิดแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ว่าสักวันเนี่ยลูกจะต้องอะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยแบบว่าอาจจะไม่ได้มีการสอนลูกแต่ว่าเขาก็เปิดใจสำหรับลูกอยู่แล้วนะครับ บางคนเนี่ยไม่รู้จริงๆจนกระทั่งได้พูดคุยกับพวกเขานะครับจนกระทั่งได้พูดคุยกับพ่อแม่ที่ แบบว่ายังไม่ได้พูดคุยกันเรื่องแบบนี้ พอได้พูดคุยก็เปิดกว้างนะครับ เกี่ยวกับเรื่องอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็นั่นแหละก็เลยอยากจะฝากถึงหลายๆคนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนจะหมดหนทางในการซื้อการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ย ไม่ใช่แค่การ์ตูนเรื่องนี้หรอกนะครับผมหลายๆเรื่องที่คุณอยากอ่านแต่ว่าคุณอายุไม่ถึง และถ้าหากว่าพ่อแม่จับได้ว่าคุณแอบซื้อมาอ่านเนี่ย บางทีเขาอาจจะ บางทีบางครอบครัวนะอาจจะเกิดการทะเลาะครั้งใหญ่ได้นะครับผมเพราะว่า สำหรับครอบครัวเนี่ยเรื่องภายในเนี่ยมันก็มีบางเรื่องที่มันเซนซิทีฟมากๆ ที่แบบว่าอาจจะกระทบกระทั่งกันได้นะครับ ผมเองก็เคยเจอนะครับ แต่ว่า ผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับแบบนั้นกับทุกคนไงแต่ฉะนั้นนะครับ การแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดก็คือการพูดคุยกับพวกเขานะครับผมเปิดอกเปิดใจไปเลยนะครับผมขออนุญาตนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าคุณจะอายุไม่ถึง แต่ถ้าหากว่าพ่อแม่คุณอนุญาตแล้ว คุณก็ให้พ่อแม่คุณนั่นแหละครับผมซื้อการ์ตูนเรื่องนั้นให้คุณนะครับ แล้วทีนี้เนี่ย ถ้าให้ดีเนี่ยนะอันเนี้ยไม่ต้องทำตามก็ได้ แต่อันนี้ผมแนะนำเลย ถ้าให้ดีเนี่ยชวนพวกเขามาดูมาอ่านด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่าอย่าตัดสินการ์ตูนแค่หน้าปก ใช่ครับ อย่างเรื่องเนี้ย คุณเห็นหน้าปกโอเคอาจจะคิดว่าเป็นแนว service ต่างโลกนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนื้อหามัน dark กว่านั้นนะครับ หรืออย่างเรื่องนี้คุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันเป็นการ์ตูนแอคชั่นหรือเปล่าวะแต่เปิดมาในเล่มแรกมีฉาก สะบะหึมกัน แบบ โจ่งแจ้งเลยนะครับ หรืออย่างเรื่องนี้นะครับผมที่ดูภายนอกแบบเหมือนการ์ตูน service แล้วก็แบบ service จ๋าๆเลย แต่ใครจะไปรู้ว่ามันมีความตลกตามชื่อเรื่องมันอะไรอย่างนี้นะครับผมก็นั่นแหละนะครับ มันเป็นการเปิดกว้างสำหรับใครหลายๆคนที่ อยากจะซื้อแต่ว่ามันมีข้อจำกัด ที่ผมพูดไปมันมีข้อจำกัดที่ผมพูดไปเนี่ยมันขวางเราอยู่แต่ถ้าหากว่าคุณอยากจะทลายกำแพงตรงนั้นออกไป คุณเริ่มต้นด้วยการพูดคุยครับ ทุกๆปัญหาเลยนะผมแนะนำเลยมันแก้ได้ด้วยการพูดคุย มันก็เหมือนกับ มันคล้ายๆกับสถานการณ์บ้านเมืองของเราในตอนนี้แหละครับที่มันเกิดการชุมนุมมีม็อบมีอะไรเงี้ย ถามว่าต้นตอมันคืออะไรต้นตอมันเกิดจากการที่มีคนนึงอยากคุยแต่อีกคนนึงเสือกเล่นตัวไม่อยากคุย กูจะอยู่ของกูใครจะทำไมนั่นแหละครับมันก็เลยมีปัญหาฉะนั้นแล้วเนี่ย คนที่ รับฝากนะครับผมขอนะ คนที่รับฝากซื้อนะครับขอเลยนะหยุดเถอะครับ บางทีการกระทำของคุณเนี่ยมันอาจจะกระทบในวงกว้างในสักวันได้ใครจะไปรู้ถูกต้องไหมครับ ก็นั่นแหละนะครับก็เลยแบบว่าอยากจะฝากเหมือนกันว่าอย่าคิดว่าตัวเองแน่นะครับแล้ว และอย่าคิดว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยมันเป็นการช่วยเหลือคนอื่นอย่างแท้จริงไม่ใช่ คุณแค่ ทำให้พวกเขารู้สึกว่าตัวเองมีชีวิตรอดหรือว่าตัวเองรู้สึกปลอดภัยในมุมแคบๆแต่ถ้าหากว่าคุณพาพวกเขาไป พูดคุยหรือว่า ทำความเข้าใจเกี่ยวกับอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าหาทางออกร่วมกันนะครับที่มันมีวิธีที่ดีกว่านี้คุณทำได้นะครับคุณแค่คุยกันนะครับ อย่างในกลุ่มหนังสือเนี่ย มีคนก็ไม่ค่อยมีคนแบบว่าอยากจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะในการแก้ปัญหาส่วนใหญ่ก็มีแต่บอกว่าทำใจครับลองหาร้านนี้ครับลองฝากคนนี้ดูครับอะไรแบบเนี้ยมันไม่ใช่การแก้ปัญหา มันอาจจะเป็นการแก้ปัญหาก็จริงแต่มันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ และเป็นปลายเหตุที่ มันอยู่ไปปลายเลยอ่ะซึ่งกว่าที่คุณจะถอนรากถอนโคนของปัญหาที่แท้จริงได้ มันใช้เวลานานแล้วบางทีมันอาจจะส่งผลเลวร้ายจนทำให้เราแบบว่า แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเอฟเฟกต์มันกว้างจนทำแบบว่ามันเลวร้ายลงแล้วมันอาจจะ เกิดหลุมดำรอบสองอะไรแบบนี้นะครับก็ไม่อยากให้เกิดอะไรแบบนั้นขึ้นอีกนะครับก็เลยอยากจะฝากหลายๆคนที่ อยากจะซื้อนะครับ คุณเริ่มต้นด้วยการพูดคุยกับผู้ปกครองนะครับ คุณก็พูดกับพวกเขาไปเลยว่า ผมหนูอยากอ่านการ์ตูนเรื่องนี้เพราะหนูสนใจที่เนื้อหา ผมสนใจที่ ภาพลายเส้นเขาสวยมันเป็นงานศิลปะ ภาพโน้ตต่างๆเลยเนี่ยมันก็เป็นงานศิลปะภาพวาดทุกอย่างมันเป็นศิลปะ มันเป็นความตั้งใจของผู้วาดที่เขาอยากจะสื่อออกมาอยากเรียนรู้อะไรแบบนี้นะครับผม หรือว่าคุณก็อาจจะบอกว่าเอ้ยเรื่องเพศเรื่องความรุนแรงอะไรเงี้ยมันเป็นวัยของหนูแล้วที่หนูจะเรียนรู้อะไรแบบนี้ หนูอยากรู้เรื่องนี้มากกว่านี้เพื่อที่ว่าหนูจะไม่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มันไร้ประสิทธิภาพอะไรเงี้ยคุณพูดให้มันดูยิ่งใหญ่ไปเลยครับ พูดให้แบบคุณรู้สึกว่าคุณมีเป้าหมายอย่างแท้จริงในการที่คุณจะเติบโตแบบเป็น <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าเป็นความมุ่งมั่นอันแรงกล้าที่คุณแบบว่าอยากจะ อะไรเงี้ยแบบอยากจะเติบโตขึ้นอะไรเกินอายุของตัวเองนะครับคุณก็พูดไปแบบเบียวๆก็ได้หรือว่าจะแบบอะไรก็ได้นะครับที่แบบว่าทำให้ผู้ปกครองเข้าใจนะครับ ซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยผู้ปกครองเขาอาจจะรับฟังนะครับผมแล้วก็อาจจะ พิจารณาแล้วก็ ให้คุณเนี่ยซื้อได้นะครับโดยที่พวกเขาเนี่ยก็จะเป็นคนซื้อให้คุณ คุณเองก็จะได้ไม่ลำบากนะครับแบบว่า ไปฝากคนนั้นคนนี้หรือว่าแอบซื้ออะไรเงี้ยนะครับผมหนังสือการ์ตูนนะครับไม่ใช่ยาบ้านะครับอย่าไปแอบนะครับนั่นแหละก็ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผม ยิ่งพูดมากเนี่ยก็เริ่มมั่วแล้วครับเริ่มหลงประเด็นแล้วเพราะว่าความคิดตอนนี้ก็ตีกันเหลือเกินนะครับแต่สรุปโดยรวมนะครับที่คลิปนี้ผมอยากจะบอกก็คือ การ์ตูนติดเรทนะครับไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะครับมันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้สังคมเสื่อมนะครับผม ทุกวันนี้มันเสื่อมได้เพราะผู้คนนะครับไม่ใช่สิ่งของ สิ่งของเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ ของภายนอกนะครับผมที่ มีไม่มีก็ได้นะครับแต่ว่า สิ่งที่มันทำเกิดให้เกิดปัญหาแต่สิ่งที่มันแบบว่าทำให้เกิดปัญหาจริงๆ มันไม่ได้อยู่ที่สิ่งของครับผู้คนเป็นคนสร้างสิ่งของต้นตอของปัญหาจริงๆก็คือคนที่เขาสร้างนะครับผม ก็ อยู่ที่ผู้คนนะครับผมไม่ใช่สิ่งของอย่าไปโทษสิ่งของอยู่ที่การประพฤติตัวของคนล้วนๆไม่ใช่ อะไรก็โทษแต่นู่นนี่นั่นเหมือนกับเกมนั่นแหละครับผมที่ครั้งหนึ่งเกม GTA ก็เคยเป็นประเด็นนั่นแหละครับ ที่แบบว่า วัยรุ่นไปฆ่าคนเพราะว่าเลียนแบบเกมแล้วก็ไปโทษเกมว่าเกมมันทำให้เสียคนนะอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็นั่นแหละก็เป็นยุคสมัยก่อนนะครับแต่สมัยนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนแยกแยะได้นะครับแม้กระทั่งเด็กวัยรุ่นนะครับที่อายุ14 15 16 17อะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งอายุระหว่างนี้มันก็แยกแยะอะไรเป็นแล้วนะครับเพราะว่าคุณเข้าถึงสื่อเข้าถึงอะไรได้รวดเร็วและง่ายมากๆผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมีหัวคิดและก็แยกแยะได้อยู่แล้ว แต่ว่าปัญหาอยู่ที่ว่า มันจะมีคนยอมรับคุณไหมนะแค่นั้นเองนะครับ ฉะนั้นนะครับ ไปพูดคุยกับพ่อแม่ผู้ปกครองใครก็ได้นะครับที่ดูแลคุณอยู่นะครับไปบอกพวกเขาว่า ผมอยากซื้อ Rosengarten Saga ครับมันเป็นการ์ตูนติดเรท <coughs> ขออภัยมันเป็นการ์ตูนติดเรทก็จริงแต่ว่าผมพร้อมที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับความรุนแรงในเรื่อง ผมพร้อมที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับเพศศึกษา ภาพต่างๆอะไรแบบนี้สักวันหนึ่งผมก็ต้องได้เจออยู่แล้วนะครับให้ผมเรียนรู้เถอะนะครับสั่งสอนผมตั้งแต่ตอนนี้เพื่อที่ผมจะได้เติบโตเป็นคนที่มีคุณภาพอะไรอย่างนี้นะครับผม ยกเหตุผลสารพัดที่คุณมีนะครับ ให้กับอัดเขาเรียกว่าอะไรนะอัดกระแทกพวกเขาให้เต็มที่ให้พวกเขารับรู้ถึงความมุ่งมั่นของคุณนะครับแล้วก็สัตท้ายสุดนะครับผมก็ ขอให้พวกคุณโชคดีครับผม โชคดีโชคดีทำไงวะ ภาวนาภาวนาแล้วกันนะครับพนมมือภาวนาขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อเรื่องนี้นะครับ ก็คงประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ ไม่รู้ว่าพูดนอกเรื่องไปเยอะหรือเปล่า ก็น่าจะเยอะนั่นแหละครับผม ถ้าคุณฟังมาถึงนาทีนี้ หรือว่ารู้สึกว่าเสียเวลาก็ขออภัยนะครับ แต่ว่า สิ่งที่ผมอยากจะสื่อจริงๆเนี่ยมันก็อยู่ในคลิปเลยนะครับ ก็คืออยากให้หาทางออกที่ดีกว่านี้นะครับ ไม่ใช่แบบว่าหาทางออกที่มันดูเหมือนคนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ดูเหมือนคนมีความคิดไม่หลากหลาย ไม่สร้างสรรค์อะไรอย่างนี้นะครับทำแบบอาจารย์ก็ได้นะครับ ไปพูดคุยกับพ่อแม่นะครับ ผมพาพวกเขาไปดู พาพวกเขาไปเปิดโลกกว้างพอพวกเขาได้เบิกเนตรสักครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย เชื่อเลยว่าครั้งต่อไปเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนครับ จริง ๆ นะครับ ผมขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับสำหรับหลายๆครอบครัว และก็สำหรับหลายๆคนนะครับที่ยังอายุไม่ถึง 20 นะครับ ขอให้มีวันนั้นของพวกคุณกันทุกคนครับ ขออวยพรไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ขออวยพรไว้ณนาทีนี้นะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ